นักท่องเที่ยวขี้แตกอยู่ประตูไซนะคะ โอ้โห ประเด็นนี้ก็ถือว่ามาแรงสุดๆเลยนะคะทุกคนเนื่องจากว่าคนจีนท่านหนึ่งนะคะที่มาเที่ยวสปป.ลาวนะคะทุกคนกั้นไม่ไหวถึงกับกั้นไม่ไหวเลยทีเดียวขี้แตกใส่หน้าประตูไซเลยทันทีนะคะสร้างความอับอายให้ประชาชนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะทุกคนรู้สึกว่าอือหือมาขี่กับมาสีขี่ใส่ใจคนลาวคักๆนะคะโอ้โหทำกันได้ยังไงแล้วทำกันลงได้ยังไงเนาะนะคะโอเคนะคะทุกคนเอาล่ะนะคะก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปน้องเนาะก็ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็มันจะไม่เด้งขึ้นหน้าจอ เอฟ ซี เนาะโอเคนะคะ เอฟ ซี ก็มาพูดคุยกับอากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะคือประเทศไทยร้อนสุดๆร้อนไม่ร้อนไม้นะคะทุกคนคือร้อนมากๆเนาะประเทศไทยนะคะประเทศอื่นก็ร้อนแหละนะคะแต่ว่าเมืองเหมือนเมืองไทยเนี่ยจะร้อนมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคนะคะเราจะไปพูดถึงนี่ทุกคนอืมนะคะเขาเลยเขียนไว้ว่า <coughs> นักท่องเที่ยวขี้แตกอยู่ประตูไซนะคะทุกคนคือรู้สึกว่ามันขี้ใส่ใจคนลาวมากๆเลยมันทำให้อับอายมากๆเลยทุกคนคือน้องไม่กล้าไปเดินหน้าประตูไซด้วยซ้ำนะคะโอ้โหคือยังไงมันไม่มีห้องน้ำหรอหรือว่ายังไงนะคะบางคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับห้องน้ำเออประเทศเราไม่มีห้องน้ำขนาดนั้นเลยหรอนะคะมันไม่เจริญขนาดนั้นเลยหรอถึงทำให้นักท่องเที่ยวคนจีนอะขี้แตกเลยนะคะคุณกั้นไม่ไหวหรือว่ายังไงนะคะคุณกั้นถึงกับกั้นไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอนะคะไม่ต้องถอดก็ได้นะคะเออปล่อยมันออกจากกางเกงก็ได้ค่อยแบบว่าเดินไปห้องน้ำไปแก้ที่ห้องน้ำนะคะทุกคนคืออับอายมากๆทุกคนนะคะเส้นคนไทยนะคะทุกคน เอฟ ซี น้องไม่ค่อยเห็นนะคะถ้าเปรียบเทียบใส่ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศไทยเนาะคือคนมาเที่ยวประเทศประเทศไทยของเขานะคะจะไม่มีการแบบว่าขี้แตกหรือว่าอะไรนะคะแต่ตอนที่น้องอยู่ประเทศไทยนะคะหก หกปีถึงเจ็ดปีไม่เคยค่ะไม่เคยเห็นนะคะเพราะว่ายังไงนะคะประเทศไทยมีห้องน้ำทุกจุดทุกมุมเลยนะคะห้างก็มีเยอะแยะนะคะการตลาดก็มีนะคะปั๊มก็มีนะคะทุกคน มันมีทุกจุดทุกมุมเลยนะคะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคน มันขึ้นตามทุกจุดทุกมุมเลยนะคะแต่ทำไมของเขาไม่มีล่ะนะคะ หรือว่าคนไทยเขาจะเดินแล้วนะคะถึง นักท่องเที่ยวบางคนเขาก็อายในความเป็นคนแหละทุกคนนะคะอายเนาะไม่กล้าขี้แตกขี้แตนอยู่ ในประเทศเขาอะทุกคนนะคะ แต่ทำไมประเทศลาวเราจีนถึงทำขนาดนี้ได้นะคะทุกคน มันทำให้คนคิดว่าประเทศเราอ่ะไม่มีห้องน้ำใช้บริการหรอ ไม่มีขนาดนั้นเลยหรอนะคะคือที่จริงแล้วประตูไซมีนะคะทุกคน แม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่แถวนั้นนะคะทุกคน ถาม เขาได้นะคะ แต่ถ้าว่าเรื่องกั้นขี้กั้นเยี่ยวอ่ะ น้องเป็นคนหนึ่งที่กั้นเก่งมากๆอ่ะนะคะอ่ะถามคนที่กั้นเก่งมากๆนะคะทุกคน แต่บางคนก็กั้นไม่ได้เลย นะคะ อย่างเพื่อนที่ทำงานกั้นไม่ได้เลยทุกคน ต้องขี้เดี๋ยวนี้ขี้เดี๋ยวนี้ทุกคนแต่ว่าขี้เดี๋ยวนี้เขายังแบบว่าอืมยังความแบบว่า เข้าใจไหมคำว่าอายอ่ะทุกคนอายแล้วก็ มันอายเนาะมันก็ทำให้เรากั้นได้นะสิทุกคนแต่ว่าคนจีนไม่รู้สิ กั้นไม่ได้ถึงโอ้โหขี้ใส่ใจคนลาวแท้ๆเลยนะคะคือไม่เฮ็ดขี้ใส่ใจอาย <laughs> อับอายขายขี้หน้าเลยทุกคนโอ้โห นะคะเอาน้องจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ อยู่ประตูไซเพิ่นมีบริการห้องน้ำปกติเด้อว่าซั่นนะคะ โอ้มันก็ทำกันได้นะคะ คือมัน จะพูดยังไงมันทำให้ เอกลักษณ์ของ ประชาชนลาวอ่ะ รู้ดีว่าโซเชียลอย่างนี้นะคะทุกคนมัน กระแสออกค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนาะ ทำให้ประเทศอื่นมาดูแล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนะคะ เดี๋ยวนี้คนจีนนะคะทำอะไรก็ได้กับประเทศลาว โยนบ่วงเหมือนเป็ดเหมือนไก่นะคะโยนบ่วงใส่คนลาวนะคะเหล็กเสิร์ฟคนลาวเนาะ อยากทำอะไรกับคนลาวยังไงก็ได้นะคะ เขามีอำนาจหมดทุกคน ยกเว้น ทำกับคนไทยไม่ได้ทุกคนเพราะว่าคนไทยเขาเคร่งครัดมากๆเรื่อง กฎหมายบ้านเมืองเขานะคะแต่คนลาวนะคะไม่ได้เลยทุกคนเขาทำยังไงก็ได้นะคะนี่แหละถึงมาขี้เสียใจคนลาวทุกคน มันน่าเกลียดขนาดไหน ขี้ใส่ตรงไหนไม่ขี้ไปขี้ใส่หน้าประตูใส่ คือหน้าประตูไซมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นชื่อเสียงของประชาชนลาวนะคะ คนไทยคนที่เขามาเที่ยวประเทศลาวอ่ะ มันก็ขึ้นชื่อว่า ประตูไซของประเทศลาวหรือว่าสปปลาวเนาะ มันโด่งดังมากๆประตูลาวโอประตูไซนะคะทุกคน คนไทยไปเที่ยวอ่ะต้องไป ครั้งหนึ่งต้องไปดูหน้าประตูไซนะคะทุกคน แต่คนจีนนะคะมาขี้ก็มาขี้ใส่ตรงนี้ทุกคน พื้นที่เยอะแยะทุ่งนาก็มีขี้ทุกคนเอ้ามาขี้ใส่ตรงนี้นะคะ หรือว่าเขาไม่ตั้งใจเออนะคะถ้าเขาไม่ตั้งใจก็คงจะดีมากๆเลยนะคะทุกคน แต่เขาไม่อายบ้างเลยเหรอนะคะ
เป็นเหตุสุดวิสัย
หรือว่ามันเป็น เหตุสุดวิสัยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนมันก็พูดยากอะนะคะบางคนก็กั้นได้นานมากๆบางคนก็
เนี่ยบอกให้เขา
ไม่ไหวเลย นะคะไม่ไหวเลยปล่อยเลยนะคะแต่
อะไรเกิดก็ได้เกิด
แต่ว่าการปล่อยมันก็ไม่สมควรขนาดนี้ป้าทุกคน นะคะ นี่แหละมันทำให้คนคิดต่างๆนานาเฮ้ยไม่มี ห้องน้ำหรือไง นะคะ ที่จริงแล้วมันมีทุกจุดเหมือนกันนะคะทุกคนแต่มันก็ไม่เยอะเหมือนคนคนไทยเนาะคนไทยก็จะมีทุกจุดเลยแต่ประเทศลาวมีทุกจุดก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่เยอะเหมือนประเทศไทยนะคะทุกคนอาจความเจริญไม่ไม่เหมือนกันนะคะเอาล่ะน้องจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ เอฟ ซี ได้ฟังเนาะ ห้องน้ำบ่มีหวานี่ไงทุกคนนะคะ เหมือนกับเออทำไมไม่มีห้องน้ำหรอถึงไม่ไปไปเข้าอย่างนี้นะคะ โมเมนจีนตีนะคะก็แมนจีนนะคะอีหลานะคะ เล่าไปบ่ท่านเล่าคือสีปวดแท้นอฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะคะ ต้องบอกว่าประเทศไหนๆจริงค่ะทุกคนต้องประเทศลาวทุกคนนะคะ ประเทศลาวสิจีนทำได้ขนาดนี้ต้องเป็นประเทศลาวแน่ๆนะคะ คอมเมนต์ก็เยอะมากๆเลยบางคนก็ ถึงกับประชดว่าเออไม่มีห้องน้ำไปไม่ทันขนาดนั้นเลยเหรอนะคะเรื่องเจ็บท้องเป็นเรื่องใหญ่นะคะอันบ่ไว้นะคะอันนี้คนไทยเนาะ ควรมีห้องน้ำเอ้า ที่จริงเนี่ยมันก็มีแหละทุกคนนะคะมันก็มีแต่ว่าอาจจะไกลหน่อยหรือว่าเราอาจจะเดินไปไกลหน่อยนะคะ เราก็ถามเออคนแถวนั้นไปนะคะถ้าไม่มี ก็ขอเข้านะคะทุกคน คือที่จริงแล้วประเทศเราอ่ะมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะทุกคน ขอเข้ากับญาติพี่น้องมากกว่า ถ้าน้องไปในเมืองอะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะทันสมัยมากขึ้นอาจจะมีแล้วนะคะทุกคน แต่มันสร้างกระแสให้ประเทศเรามากๆ ทุกคน มันสร้างความเสียหายให้ประเทศตัวเองมากๆนะคะ คือจะทำยังไงก็ได้นะคะ คุณคิดว่าเออ ประชาชนลาวอ่ะ จีนจะทำยังไงก็ได้กับเขา ก็อย่างว่าแหละนะคะ ผู้นำนะคะ มันขึ้นอยู่กับผู้นำ แค่เขาทำกับบ้านเมืองเราขนาดนี้เลย รู้สึกว่า อื้อหือ ต่อไปอนาคตลูกหลานจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังทำขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน เอาแหละนะคะ ถึงเขาไม่ตั้งใจก็ไม่ตั้งใจหรือว่ากั้นไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สมควรทำเนาะ ถ้ากั้นไม่ไหวคุณก็เดินออกไปหน้าประตูไซก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของสปปลาวหน้าประตูไซ มันขึ้นชื่อหน้าประตูไซมากๆ คนท่องเที่ยวมา มาเที่ยวประเทศลาว ใครๆก็รู้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ต้องบอกไว้เลยว่าประเทศไทยไม่มีค่ะ นะคะ สำหรับน้องมาอยู่ประเทศไทย หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ ทุกคน ไม่มีไม่เห็นด้วยนะคะ นี่แหละทุกคน เอานะคะ ทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะ การขี้แตกในประตูใส่เนาะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เอฟ ซี สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลานะคะ พบกันใน อี พี หน้าหรือคลิปหน้าเด้อ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจเหมือนเดิม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ ลาไปไปพร้อมร้อนๆแบบนี้นะคะ คือร้อนมากๆ เอฟ ซี ร้อนไหมคะ ขนาดน้องอัดคลิปอยู่ยังร้อนดูดิ เหื่อน้องเต็มเลยนะคะ ทุกคน เอาล่ะนะคะ ไปก่อนนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย